สร้างรายได้จากอสังหาแบบง่ายๆ มาดูกันค่ะ วันนี้ว่าคุณจะสามารถทำอะไรนะคะจากอสังหาที่วันนี้ใครอยากสร้างรายได้จากตรงนี้ เช่น ยกตัวอย่างอันแรกสุดนะคะวิธีแรกก็คือว่าวันนี้ใครสมมติว่ามีห้องอยู่แล้วนะคะมีห้องพักของเราอยู่แล้ว แต่ แล้วเราไม่ได้อยู่เองและณเวลานี้ก็นะก็คือว่าซ่อมแล้วก็ปล่อยให้เช่าหรือว่าขายต่อนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่มี ทรัพย์อยู่แล้วในมือนะคะ และก็ วิธีการที่2นั่นก็คือว่า เขาเรียกว่าซื้อต่อโครงการไปเลย อย่างเช่นห้องตัวอย่างนั่นเองนะคะซึ่งจะทำให้นะอาจจะซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดนั่นเองนะคะ ก็สามารถเอาไปตกแต่งแล้วก็ดัดแปลงอาจจะขายหรือให้เช่านั่นเอง นั่นคืออีกหนึ่งวิธีนะคะ และวิธีที่ 3 ก็คือว่า ถ้าวันนี้ใครมีทรัพย์สินอะไรอยู่ในมือนะมีทรัพย์อยู่แล้ว คุณก็สามารถเอามาดัดแปลงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยเช่านั่นเองนะคะ นี่คือนะ3วิธีที่จะสร้างรายได้จากอสังหาแบบง่ายๆนั่นเองที่ครูอัยนำมาฝากกันนะคะ ถ้าท่านใดวันนี้สนใจที่จะ ศึกษาข้อมูลนะในเรื่องของอสังหาว่าจะลงทุนอย่างไรหรือว่าอะไรตอนนี้ที่เป็นทรัพย์ตัวไหนกันนะที่ทำกำไรในช่วงนี้ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ก็ไปตามครูอัยได้ที่เพจครูอัยอสังหานะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้น ก็ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ